ตาเอ อ่ะไหนอันนี้อะไร
ป้า
ปลาเอาตัวไหน ของพ่อตัวไหน
เอาตัวนี้
เออของพ่อตัวนี้ของมู่หลานล่ะ
ของหลานนี่
เออของพี่แวร์ล่ะ ของพี่แฟร์ล่ะ
หายแล้ว
พี่แฟร์หายแล้วเหรอแฟร์ พี่แฟร์ เรียกพี่แฟร์มาแล้ว พี่แฟร์จ๋า พี่แฟร์จ๋า พี่แฟร์มาหาหน่อย <laughs> พี่แฟร์นอนละ เอาไปเล่นกับพี่แฟร์แล้วแล้ว
เอ็นพี เอ็นพีพีเนี้ย
เออเล่นกับพี่แฟร์แล้ว
เอ็นพี
กินปลาไหมพี่แฟร์กินปลาไหม งำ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 
กินเปไหมเอา
ได้ป่ะครับ อ๋อได้แล้วน้ำได้แล้ว ครับ ตัวเปิดน้ำเลย เปิดน้ำลองดู เย่เราเย่กัน
เย้ เป็นน้ำต้น
ได้ไหม